วันนี้ได้รับสินค้าคืนจากคุณวิลาสินีนะคะ เป็นตู้เครื่องมือ สภาพกล่องด้านนอก มีรอยฉีกขาดบางส่วนนะคะ มุม มีรอยกระแทก ฉีกขาดนะคะ จะเปิดดูด้านในกันว่าสินค้าที่ได้รับคืนมาเนี่ย มีความเสียหายเกิดขึ้นไหมก่อนจะเก็บสินค้าเข้าโกดังนะคะ เปิดค่ะ สินค้ามีการรองโฟมก่อนนะคะ เพื่อกันกระแทกด้านหน้า เอากล่องออกมาเลยค่ะ จะได้รู้ว่ามีรอยกระแทกที่ไหนบ้าง ในกล่องเครื่องมือของทุกๆใบนะคะ ก่อนส่งเราจะมีการบันทึกไว้นะคะ ว่าเราส่งแบบไหนบ้าง ตามมุมของตัวเครื่องนะคะ เราจะมีตัวเนี้ยดามติดไว้นะคะ ให้ทุกมุมแล้วก็ล็อกไว้ให้แน่นๆนะคะ ทีนี้เอาแกะดูค่ะ เปิดค่ะ เปิดทุกมุม มีมุมหนึ่งที่เสียนะคะ เป็นการกระแทก มีการเสียหายชัดเจนเกิดขึ้นมีหนึ่งมุม สองมุม คิดว่าขนส่งน่าจะทำร่วงอะนะคะ เรามีด้านอื่นอีกไหม มีด้านหน้าอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นรอย ก็คือ เห็นรอยบุ๋มตรงนี้อย่างชัดเจนเลยเห็นไหมคะ ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ นี่นะคะ สรุปแล้วทั้งหมด 4 จุดนะคะ ที่มีรอยให้เห็นชัดเจนว่ามีเกิดการเสียหายเกิดขึ้น ดังนั้นร้านขอเคลมสินค้าตัวนี้นะคะ เนื่องจากขนส่งทำเสียหายแล้วเราไม่สามารถที่จะขายคนอื่นได้ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ตกเกรดไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ